อกทีวี ประกวดร้องเพลงมานานปี หิวข้าวแล้ว หิวข้าวจริงๆ ตกรอบหลายทีบ่มีท้อ ห่างย้ายไกลบ้าน มีหลักประกันแค่วุฒิชั้น ม. ใฝ่ฝันจนถึงวันรอ ยายดีใจบ่ แซ่บไหม เห็นไหม แต่ก็จะถามว่ากินข้าวกับอะไร กะเพราไข่ดาว สวัสดิการของพี่เจี๊ยบนะ ผู้กำกับใจดี สิว่าบ้านนอกก็บ่ได้ เดี๋ยวผู้กำกับได้ยิน เดี๋ยวเขาจะไม่เลี้ยงข้าวอีก หิวข้าว หิวข้าว กินข้าวก่อนนะ สวัสดีครับผม
มาปั๊มลายนิ้วมือค่ะ
เดินลงไปที่ ใช่มาหรือยัง โอเคครับผม กินข้าว ช่วงนี้อาจจะไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไร เราก็จะกินไว้เพื่อว่าจะได้ดูว่าเราเข้าเวร สวัสดิการของผู้กำกับเจี๊ยบ ประการทำวันนี้จ๊าดมาก เผ็ด ไม่พูดพร่ำทำเพลง กินอย่างเดียว แซ่บๆ ครับผม ขอบคุณ คือเห็นนั่น คือเห็นสอดฮวกดู เอามาฝากดู
ทั้งกินทั้งไลฟ์สด
อย่าปาก อย่าปาก เสือไว้ <laughs> พี่สาว ผู้หมวด ผู้หมวดหรือผู้กองก่อน ผู้กองมันบ่ เพิ่นมาแซว ของฝากของผู้ลางคน ข้าวต้มบ่แม่นข้าวสากเด้ มึงจะหัวขวัญกูบอกสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิมีเงินทอง สุวรรณภูมิลงคลิปเยอะตัว โทรศัพท์ความจำเพิ่นหลาย เพิ่นเลยบอกว่าเฮาว่า ตัวต้องซื้อเครื่องละหมื่น ว่าซั่นว่า มันไม่มีทุน ก็สปอนเซอร์อยู่ หิวข้าว ก็อยู่ปกตินี่แหละ ก็รับแจ้งความไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มีเหตุมาเรื่อยๆ เราก็แจ้งไปเรื่อย บางทีชาวบ้านก็มาปรึกษาเรื่องการดำรงชีพ ได้ สอนฮวก มีแต่ฮวกกบตัวบักใหญ่ จะฝากแต่มนต์แคนไหล ฝากดีก็ได้ ฝากนักร้องคิวแรกหน่อยก็ได้ ธรรมดาทางยโส เคยไปอยู่อำนาจเจริญทางบ้านอาจารย์เลย บ้านหนองมาม่า ทางบ้านอาจารย์สลาน่ะ ข้ามมาทางบ้านไผ่พงศธร ข้ามมาบ้านมนต์แคน เคยไปมาแล้ว ชอบบ้านนอก ไม่ใช่ต้นไม้เยอะ <laughs> หิวข้าวคล้ายๆกับเบาหวานสิขึ้นจำเป็นต้องกินก่อน ขออนุญาตผู้ที่มาแจ้งความอย่าฝ่ามาเด้อมื้อนี้เด้อ ผู้ลางคนก็ว่าเฮาคือเอาคือเฒ่าแท้บ่เฒ่าจังได๋มัน51ปีแล้ว หน้าใสแต่ใดก็หน้าเหลี่ยม ยังก็อันน่ะอะไรนะ อะไรนะที่ส่งมา ใช้ไม่เป็น อะไรน้ำอะไรนะ เซรั่ม เออ <laughs> เซรั่ม บาเป็นเซรั่มงูยังใช้ไม่เป็นยังไม่ลองใช้เลย หิวข้าวต้องกินข้าวก่อน ที่มันจะเป็นแนวใหม่ จังไดก็จะพากันไปร้อยเรียนให้ไปค่อยครูเด้อ ไปค่อยครูแต่ตำรวจไปพ้อคือเก่าซุมื้อ191เขาโทรไวขนาดเด้ มันเชื่อในตำรวจว่าตำรวจไปจับว่าซั่นว่า เอ้าตำรวจก็มีหน้าที่จับ ผู้แจ้งก็แจ้งพี่น้องเจ้าของก็แจ้ง มื้อแลง ผู้ลางคนก็สิรับคือบ่รำให้ฟังแหน่มันได้ รำหยังให้กินข้าวสาก รำบ่ได้ดอก หน้าบ่ให้ มื้อนี้หน้าเขาเป็นเด็กเกาหลีอยู่หน้าใสผู้ลางคนว่าหน้าใสจัง หน้าใสหัวไปไกลๆ กินข้าวอยู่โรงพักผักน้อย ขันอยู่บ้านกินผักหลายๆ ผู้ใดเป็นโรคเกี่ยวกับน่ะ มะเร็งน่ะ อย่าทานเนื้อ อย่าทานอะไรที่เป็นปิ้งย่างหรือว่า หนึ่งปลากินรอดสบาย กินแต่ปลาหนึ่งอยู่หั่นปีหนึ่งก็หาย ณัฐภูมิอยู่ไหน ด้วยความห่วงใยจากตำรวจไทยเมืองซุ้มแบ <laughs> ผู้ลางคนกับมุหัวควรว่า เมื่อเช้านี้ป้ามาคนหนึ่งมาบอกว่า เขาร้องเพลงเนี่ยลอยร้องเพลงนะ ลอยร้องเพลง คือเสียงดีแท้คือบ่ไปเป็นสมัครกัน ไม่ละไม่อะไรนะ ไม่ตั้งตัวว่าซั่นว่า เห็นบ่ชิงทุนอย่างนี้ละ ยังดีอยู่คือบ่ไปว่าซั่น เลยมาขอบัตรประชาชน สิสมัครให้ เบิ่งเด้อสิได้บ่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็อยู่ของเรานี่แหละ คนเราน่ะอย่าไปอยากเยอะ รัฐบาลน่ะ พวก สส. โอ้ยตาย คือเป็นคน สส. เนาะบัดนี้ ก็อยากหลาย ก็โกงกัน กินข้าวซ้ำเนี่ยก็อิ่มแล้ว สิไปโกงกันเป็นแสนเป็นล้านกันแท้ บอกมาละศูนย์ <laughs> คุณเด้ บ่ธรรมดาเด้อ โอ้ย ข้าวต้ม ข้าวต้มถั่วดำ <laughs> ผู้ลางคนก็สิว่าคือมักถั่วดำ ถั่วดำต้องต้มใส่น้ำตาล มันใครบอกพี่น้องกินของหวานกับของคาวใส่กัน ครับ สวัสดีรัตนา ยายข้าวสากหาอ้ายบ่ล่ะ ยายข้าวสากหา โอ้ กินของหวานกับของ มันก็จื้อบ่เนี่ย ปานพระธรรมยุต <laughs> มุนเอเล่แล้วกิน บ่เป็นหยัง ไปตีกันอยู่ในท้อง อือหือ อร่อย ทั้งของหวานและของคาว ก็แบบตอนไปบวชอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแสงอะไรนะ ถ้ำแสงธรรม สระบุรี ก็กินแบบนี้ล่ะ เคลื่อนวสันต์ ผสมกันไปทั้งของหวานของคาว ผู้ละคน ผู้ละคนเอาใส่กันเบิดเลย เราไม่ทำแบบนั้น เราก็คอยเอาของคาวใส่ฝั่งนี้ เอาข้าวใส่ฝั่งนี้ ของหวานใส่ฝั่งนี้ ผักใส่ฝั่งนี้ตั๊ว ระดับสมอง สวัสดีคุณประเสริฐ สวัสดีเพื่อนร่วมมาแล้ว ยายข้าวสากเห็นไปอยู่เด้ เอิ้นหาบ่ เอิ้นหานักร้องคิวแรกบ่ ทรงผมวันนี้ผ่าน แต่ว่าวันจันทร์สิผ่านบ่ผ่านบุ ครับ เมื่อวานเนี่ยผู้สาวชัยภูมิส่งหม่ำกับไส้กรอกมาให้ บ่ทันได้กินอยู่ หม่ำมันนั่น มันอะไรเขาเรียกนะ ฟิอะไรนะ ออกซิเจนน่ะ เขาเอิ้นอัดสุญญากาศน่ะ มาวางไว้ ตื่นมาเช้ามา ถุงมันปลิว ก็เลยได้ตากอยู่ พรุ่งนี้เอาไปเช้า เอาไปตอนเช้าจะกินหม่ำจากชัยภูมิ ข้าวต้ม ตามปกติเราไม่กินข้าวต้มนะ เพราะเอาทานข้าวเหนียวไม่ได้ไง แต่นี่เป็นข้าวต้ม ใครจะกลัวหน่อย ก็ยังชั่ว <laughs> สวัสดีคุณคมสัน พี่น้องชาวใต้ กันปรือ มันจะมีเพลงอะไรนะ ที่ไอ้เอกชัยร้องนี่แหละ คิดถึงอะไรนะ คิดถึงบ้านนา เดือนสี่ เดือนสี่อะไรนะ กินน้ำไปด้วย อ้าย ไม่ไหวแบบนี้ ปล่อยให้หิวไม่ได้ ไม่ดี เบาหวานจะขึ้น แล้วเราก็มากินของหวาน กล้วย ผสมกันไป